เตรียมพร้อมสู้ศึกอีกครั้งกับบริการทำความสะอาดโรงแรมหลังปลดล็อกดาวน์ค่ะ ต้องยอมรับเลยนะคะว่าการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ ในหลายระลอกที่ผ่านมานะคะ ส่งผลต่อกลุ่มธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมที่พักรีสอร์ท เนื่องจากการขาดนักท่องเที่ยวนะคะ อันถือว่าเป็นรายได้หลักเลยค่ะ แต่เมื่อชีวิตยังคงต้องเดินหน้าต่อนะคะ ยังไงนะคะ ฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามกว่าเสมอค่ะ และพอถึงวันนั้นนะคะ คนทำโรงแรมนะคะ จะต้องกลับมาสู้ศึกกันอีกครั้งค่ะ โดยสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือการจ้างบริการทำความสะอาดนะคะ เพราะว่าเราจะต้องขจัดสิ่งสกปรกพร้อมเปิดต้อนรับลูกค้าอีกครั้งค่ะ บริการรับทำความสะอาดโรงแรมทางเลือกตอบโจทย์หลังโควิด สิบเก้า สถานการณ์ตอนนี้นะคะ คือทุกโรงแรมอยู่ในสภาพเดียวกันเลยค่ะ ก็คือการขาดทุนจากการทำธุรกิจค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ เมื่อรัฐบาลนะคะ ประกาศคลายล็อกดาวน์นะคะทำให้ผู้คนเดินทางนะคะ ไปยังสถานที่ต่างๆ ได้ตามปกติ ก็จะถึงวันที่ทุกรีสอร์ทห้องพักโรงแรมได้เริ่มกลับมาทำผลกำไรอีกครั้งค่ะ ด้วยเหตุนี้นะคะ สิ่งสำคัญเลยก็คือในเรื่องของการทำความสะอาดค่ะ เพราะจะทำให้ลูกค้าเกิดความมั่นใจและความปลอดภัยในการใช้บริการนะคะ บริการรับทำความสะอาดนะคะ บอกได้เลยนะคะว่าเป็นคำตอบที่โดนใจมากๆเลยนะคะ ที่จะช่วยให้ทุกโรงแรมนะคะ ได้สิ่งที่ตนปรารถนาค่ะ เหตุผลที่ควรเลือกรับบริการทำความสะอาดโรงแรมหลังโควิด สิบเก้า แม้โรงแรมที่พักหรือว่ารีสอร์ทต่างๆ จะมีพนักงานของตัวเองอยู่แล้วนะคะ แต่ในช่วงที่ขาดผลกำไรนะคะ จึงมีการพักงานนะคะ เพื่อพยุงธุรกิจให้อยู่รอดค่ะ เมื่อถึงวันที่เตรียมพร้อมเปิดอีกครั้งนะคะ การเลือกมืออาชีพเข้ามานะคะ ก็จะทำให้นะคะ การทำงานเสร็จไวรวดเร็วค่ะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นบริการขัดล้างพื้น ลงแว็กพื้น การทำความสะอาดห้องพักทุกห้อง การทำความสะอาดบริเวณสวน และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆค่ะ ทุกจุดนะคะจะต้องอาศัยมืออาชีพค่ะ เพื่อที่จะได้ผลงานที่ดีออกมาในทุกๆจุดเลยค่ะ ลูกค้าเข้ามาพักแล้วนะคะ จะได้สบายใจไม่มีในเรื่องของการที่จะต้องมากังวลในเรื่องของเชื้อโรคด้วยค่ะ หรือโรงแรมไหนนะคะ ต้องการจ้างแม่บ้านมืออาชีพนะคะ ก็สามารถจ้างแม่บ้านมืออาชีพได้ในระยะยาวอีกด้วยค่ะ การันตีในความคุ้มค่าและความปลอดภัยเลยนะคะ เพราะผ่านการฝึกอบรมมาเป็นอย่างดีค่ะ จึงช่วยให้โรงแรมกลับมาเติบโตได้อีกครั้งค่ะ โดยรวมแล้วนะคะ อยากให้ทุกคนที่ทำธุรกิจนี้นะคะ อย่าเพิ่งถอดใจหรือว่าอย่าเพิ่งหมดหวังค่ะ โอกาสข้างหน้ายังรอให้คนที่กล้าอยู่เสมอนะคะ และการบริการทำความสะอาดโรงแรมนะคะ ก็เป็นตัวช่วยดีๆเลยค่ะ ที่จะทำให้โรงแรมของคุณนะคะ สะอาดและกลับมาคึกคักอีกครั้งค่ะ ซึ่งโรงแรมใหม่นะคะ ที่เตรียมมองแผนการนี้ไว้ในอนาคตนะคะ สามารถเข้ามาใช้บริการกับเราได้เลยค่ะ คลิกได้เลยนะคะที่ ดับเบิลยู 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 นัมเบอร์วัน คลีนซิ่งเซอร์วิส ดอท คอม นะคะ เรื่องความสะอาดไว้ใจทางเราได้เลยค่ะ